และขอกราบสวัสดีท่านนายก องค์กรบริหารตำบลด่าน และขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ทรงสุดาก็ได้รับสงเคราะห์จากพี่น้องเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นห่วงคุณป้าสง่าหลาย ก็เลยว่าให้มาอาลัยให้ลาว ขอคารวะผู้วายชนม์ ขออัญเชิญดวงวิญญาณแม่ผู้จาก แม่ลำบากยากเย็นเป็นไฉน ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย แม่จากไปใจเกตคิดอาวรณ์ วิญญาณนั้นจงแปรผันหันคืนก่อน มารับพรจากพระคุณ บุญกุศล จงย้อนกลับมารับบุญเป็นคุณตน ญาติทุกคนยังเป็นห่วงดวงวิญญาณ ละเพิ่นว่าความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่างเนาะแม่เนาะ แต่ละมื้อเช้าเห็นมาจังว่ายัง ละวิญญาณออกจากร่างมัจจุราชสิมาถึง กรรมของไผของมัน ของมัน เปลี่ยนกันบ่มีใด ละลมหายใจหมดแล้ว วิญญาณก็ว่างเปล่าเนาะแม่เนาะ แม่งาเอ๋ย ไผเว้านำแม่บ่เว้า แม่นอนนิ่งนั่นอยู่เฉย ลูกและเต้ามวลที่อยู่ทางหลัง หมดความหวังทนทุกข์ ได้นั่งโซโนกาสาว ละเคยคุยกันเคยเว้าไปมาเนาะหาสู่เนาะแม่เนาะ อันว่าแมวและเพื่อนตายแล้วก็ห่างเหิน เคยหยอกล้อยอพ่อแม่บูชา พันวรยาย สามีโตหากแพงก็เงินจอย แล้วคอยที่ความมองเศร้าเหงาละทมนอขมขื่น ยืนคอยทางละตอนบ่เห็นหน้าแม่พันกาย ผู้อยู่หลังให้นั่งท่าเจ้ากะบ่มีกลับน้อแม่น้อง ผัวเมียมีปากันลาดหาก็ยังพอน และยังมีวันรอท่าเฮิงเฮิงมา ยังได้เบิ่ง โอ้ยเด้น้อ เฮิงปานใดได้นั่งท่า ยังมีมื้อได้พบกัน แม่ผู้ตายว่านั้น บ่ฮู้ข่าวนอข่าวการนอแม่น้อย แม่งาเอ้ย ดวงวิญญาณอยู่ทางใด แม่ลาผู้ใดสินำเอิ้น เดินเข้ามาในบ้าน เฮือนซานก็เป็นเปล่าน้อแม่น้อย แม่งาเอ้ย ได้ยินเสียงนกเขา ได้ยินเสียงนกเขา มันจับไม้หนออ่านคน นอนหลับไปลูกหลานยังฝันพอ งอคอหาเงียบสิลีน้อแม่น้อเอ้ย แม่งาเอ้ย เจ้าได้ตายเป็นผี เจ้าได้หนีเป็นเพิ่น ผู้อยู่หลังได้นั่งไห้ อาลัยเจ้านั้นผู้ตาย คิดเห็นเด้ คิดเห็นยามกินข้าว ห่มผ้างาย ยามเจ้าแต่งน้อแม่น้อง แม่งาเอ้ย ยามมื้อแลงมื้อเช้า ยามมื้อแลงมื้อเช้า สิจะเว้าต่อผู้ใด แม่งาเอ้ย เพิ่นว่าไปบ่กล้า หลับบ่ตื่น ฟื้นบ่มี ลูกให้ลูกหลานไห้จนอ่อนแฮง ไปดีเด้อ ไปดีเด้อ เจ้าผู้แพงนอสีซอย ป้ามารดาเอ้ย ลูกได้กล่าวน้อแม่น้อง แม่งาเอ้ย ยามมื้อแลงมื้อเช้า สิหันหน้านอต่อไผนอแม่น้อย โอ้ย น้อแม่น้อง อันนี้เด้อ อันนี้ก็คือแม่งาสนา หยับเข้ามาเด้อหลาน แม่งาลาเนาะไปก่อนเด้อคำเด้อ เด้อพี่เด้อ เด้อน้องเด้อ ตกถึงคราวบั้นบอน แม่สิจากลูกเต้าหนีไปเข้าสู่นิพพาน สมลูกหลานนั้นได้ให้ทำดีต่อพ่อแม่เด้อคำเด้อ เฒ่าแก่พ้องพี่น้องข้าพ้องเจ้าอย่าละเลย สมลูกเขยลูกสะใภ้เอาใจใส่ต่อบิดา ต่อมารดา ปู่ย่าทั้งอาวาคู่สู่คนนอหมดเกลี้ยง อย่าสาเถียงผัวแก้วเมียแพงให้ฮักแก่นเด้อคำเด้อ ลูกคำเอ๋ย ถึงสิทุกข์ยากแค้น บุญคุณแก้วสิซอยสู้ อยู่ดีเด้อลูกหลาน อยู่ดีเด้อน้องหลา แม่สิห่างนอกไกลนี่เด้อคำเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้แข่งกันทำบุญไว้ เจ้าสิไปเหนือใต้ให้ปลอดภัยทุกสิ่งอย่างเด้อคำเด้อ แม่ปล่อยวางจากลูกแล้ว แม่ปล่อยวางจากลูกแล้ว สิไปพึ่งโลดพระธรรม โอ้ยน้อง อยู่ดีเด้อน้องและอ้าย แม่สิห่างไกลนี่เด้อคำเด้อ ให้ฮักกันแพงกัน ให้เจ้าแพงกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสะเพแตกหม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียวเด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ